รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระบี่นะล้มไปตรงไหนนี้แบบโอ้โหมีแต่โรงแรมน่าพักเต็มไปหมดเลยอะ luxury ก็มีอะไรก็มีเต็มไปหมดแต่ว่าเขาบอกว่าโรงแรมนี้นะนาทีนี้ happening ที่สุดในกระบี่เลยเดี๋ยวต้องตาม Awaycation มาเช็คอินชื่อ Hotel Adam ค่ะตามมาเลย ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่การยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีค่ะ
Hotel Adam กระบี่ของเรานะคะ
โอ้โหน่าพักมากเลยอะ
ค่ะ
คือแบบคอนเซปต์เขาเป็นอะไรเนี่ยคอนเซปต์เขาอะ
ค่ะคอนเซปต์ของทางโรงแรมเรานะคะก็จะเป็นอ่าในส่วนของอ่าวลึกค่ะที่เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดกระบี่นะคะจะชื่อว่าเขาการถก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากที่นั่นเลยค่ะ
อืม คือที่อำเภออ่าวลึกเนี่ยมีเขาชื่อเขากาโรส
ใช่ค่ะจะเป็น
แล้วก็เป็นเป็นถ้ำอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะจะเป็นถ้ำแล้วก็เป็นภาพเขียนของมนุษย์โบราณค่ะแล้วก็ได้จำลองมาเป็นสถานที่อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้ว อืมเราก็เหมือนแบบเขาก็เลยเหมือนแบบโรงแรมนี้ก็ถูก inspire มาจากที่นั่น
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็อาดัมก็คือชื่อของคนใต้คนหนึ่งที่มาอยู่ในจังหวัดกระบี่ค่ะแล้วก็ผันมาเป็นอาดัมค่ะแต่ก่อนอาจะเรียกว่าอาดัมค่ะ
อ่า อา
อาอาเหมือน
ดำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ น้องของน้องของพ่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออาดัมโอเคโอเคโอเคตอนแรกคิดว่าอาดัมอีฟอย่างนั้น
ก็คือจะเป็นคอนเซปต์เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเห็นไหมคะจะเป็นตัว A หมดเลยค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าย่อมาจากอดัม
อ๋ออ่าโอเคก็เลยเป็นตัว
ใช่
A
ซุกส่วนของโรงแรม
ทุกส่วนอ่ามุมนี้เป็นอะไรอ่ะเบนซ์
ฝั่งนี้ก็จะเป็น Relax Area Zone ค่ะ จะเป็นที่ให้สำหรับแขกมานั่งมานั่ง
อืม
Relax
อ่าคือบางคนอาจจะแบบเช็คเอาท์แล้วแต่ยังอยู่ต่อก็มานั่งพักผ่อนแถวนี้
ประมาณนี้ ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนตอนเช้า
หรือมาแล้วแต่ห้องยังไม่พร้อม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนบางทีมานั่งรอทัวร์ไปทัวร์ตอนเช้าอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ มุมนี้นี่น้ำนี่เขาให้ลงเล่นไหมเนี่ย
เล่นปกติได้เลยค่ะ
เพราะบางที่อ่ะเขามันจะเหมือนแบบโชว์โชว์อ่ะแล้วก็แบบห้ามลงอะไรอย่างงี้ไง
อ่าสระจะมีสองสระใหญ่ค่ะ
ก็คือสระนี้
ใช่ค่ะ
กับ
สระข้างบน rooftop ชั้นเจ็ดค่ะ
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้เลยค่ะ
ไป
ไปเลยค่ะ ค่ะในส่วนของภาพเขียนหน้าลิฟต์ฝั่งนี้นะคะเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเทือกเขาการดเหมือนกันค่ะจะเป็นภาพเขียนของมนุษย์โบราณที่วาดไว้ให้คนยุคหลังอย่างเราๆเนี่ยค่ะได้เห็นใช่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
อ๋อก็จะเป็นรูปต่างๆแล้วมันก็จะไปอยู่ในส่วนต่างๆของโรงแรม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ปลอกหมอน
ใช่ค่ะ
อะไรทุกอย่าง
ใช่
ส่วนนี้ก็เป็น
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซน Kids Club ค่ะ จะเป็นห้องสำหรับเด็กค่ะ
Kids Club มีโมมีเบรกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเปิดกี่โมงอะจ้าอันนี้
เก้าโมงครับ
เก้าโมงอ๋อแล้วปิดกี่โมงเก้าโมงถึงหกโมงเย็นก็ตกแต่งน่ารักเนาะพูดถึงเนาะอืม
ใช่ค่ะก็คืออันนี้ก็จะ feel แบบประมาณอดัมจริงๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นอูฐเป็นทะเลทรายเป็นต้นกระบองเพชร
อ๋อ อืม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 อ่าน่ารักดีอันนี้เล่ามา
ก็คืออ่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากเทือกเขากาโรสที่ซึ่งมีจะมีภาพเขียนที่ทำมาจากสีส้มแดง
อ๋อคือภาพเขียนเนี่ยที่ว่าสามพันห้าพันปีเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาจะเป็นสีส้มตัวภาพเหรอก็เลยแบบทุกอย่างในโรงแรมก็เลยเป็นสีนี้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แม้กระทั่งอ่าโซฟาหรือว่าเก้าอี้โต๊ะสิ่งของต่างๆก็จะเป็นสีส้มแดงหมดเลยค่ะ
อืม อืมอืมแต่ใดๆคือมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เป็นเป็นห้องสมุดเหรอหรืออะไร
ใช่ค่ะจะเป็นห้องสมุดไว้สำหรับอารองรับแขกที่กำลังมาเช็คอินแล้วก็มานั่งทาน welcome drink ให้หายเหนื่อยเสร็จปุ๊บก็จะเข้าห้องประมาณนี้แต่ว่าเรายังไม่ให้เข้าห้องค่ะ
อืม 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 แล้วไปไหนอ่ะไม่ให้คล่องแล้วไปไหนอ่ะ
เราจะมี ไปอ่าชมโรงแรมแล้วก็เราจะมี Pillow Mist ให้แขกเลือกค่ะ
อ๋อไปงั้นเราไปเลยไหม
ได้
ไป
โอเคค่ะพี่การแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการเลือก Pillow Mist ค่ะ
อื
ซึ่งอ่าอันนี้จะช่วยเรื่องของอ่าการนอนหลับพักผ่อนค่ะหรือว่าการรีแลกซ์
ม อืม อื
นอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนนะคะ
ม หมายถึงแขกที่มาทุกคนเนี้ยก็จะมาที่นี่ก่อนที่จะเข้าห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอา
ใช่ ใช่ค่ะใช่
Sweet Dream
Sweet Dream ได้เลยค่ะนี่ค่ะสำหรับพี่การค่ะ
ใช่ นี่อ๋อแขกทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็ต้องพอก่อนจะเช็คอินมานี่ก่อนเพื่อที่จะเลือกเป็นของตัวเองแล้วก็ฉีดก่อนนอน
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้เลยค่ะถ้าอยาก
อ่า โอ้โหข้างบนก็มีอีกสระหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อื มตรงนี้เป็นสระมองเห็นวิว
ใช่ค่ะ
รอบๆนี่เป็นวิวอะไรมั่งเนี่ยเบน
ก็ฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะฝั่งนี้จะเป็นวิวทะเลค่ะจะเป็น sea view นะคะ
อ่า
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวตัวเมืองของอ่าวนางค่ะพี่การแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อืม
Mountain View ค่ะ
อืมอืม
สามวิวในในที่เดียว
สามวิวในที่เดียวใช่เพราะฝั่งนู้นก็จะอ้าวอ้าวนางอยู่ทางนู้นถูกไหมอืมมาดูห้องกันดีกว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราพักเองอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
Deluxe Pool Suite Mountain แน่นอนชื่อบอกอยู่แล้วว่าเห็นภูเขาแน่นอนค่ะก่อนอื่นมารู้ก่อนนะคะที่นี่เนี่ยเขามีเจ็ดสิบสี่ห้องสี่ room type อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่ room type ของเขาแต่เราชอบมากเลยอะเข้ามาไม่รู้ไปค้นรูปเราจากไหนใดๆคือผมฉันยุ่งขนาดนี้เลย <laughs> แล้วก็นะเขาก็เตรียมแบบว่าไว้ให้เนาะน่ารักดี อันเนี้ยถือว่าเป็นโรงแรมที่เราว่าถ้าในกระบี่ตอนนี้เนาะอันนี้น่าจะ happening ที่สุดแหละอืมคือ ด้วยสีด้วย mood ด้วยโทนอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนแบบมันทำให้ character แบบกระปรี้กระเปร่าอ่ะไม่ใช่โรงแรมแบบ โอ s กูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเรื่องเครื่องนอนไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ก็จะแบบว่าทุกอย่างก็จะแบบเป๊ะอยู่แล้วเนาะเตียงเติงนี่แบบขนาดคือใหญ่มาก หมอนนี่คือเขาก็ inspire จากพวกภาพเขียนในถ้ำใช่ไหมจ๊ะเนี่ยเห็นไหมพวกหมอนเนี่ยก็จะ inspire มาจากในนั้นเหมือนกัน พวกแผงควบคุมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย มี ยู เอส บี มีอะไรต่างๆนานาอยู่ตรงนี้หมดเลยควบคุมแผงไฟ มุมนี้เราก็ชอบอ่ะ มีความรู้สึกว่า chill อ่ะคือแบบวันไหนไม่ได้ออกไปสมมุติว่าไม่ได้ออกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นั่ง chill ตรงนี้ หมอนเหมือนอะไรเขาแบบ เนี่ยดูสิ แต่ที่แบบว่าอันเนี้ย โรงแรมเขาควรจะทำขายมีไหม มีเหรออ๋อทำขาย อันเนี้ยคือเป็น bathrobe ที่ ลวดลงลวดลายอะไรต่างๆ ก็ทุกสิ่งอย่างนะ ก็ inspire มาจากภาพเขียนในถ้ำหมดเลย ซึ่งอันนี้ผ้านุ่มมาก ก็เป็น bathrobe ที่สุดพิเศษจะไม่เหมือนที่อื่น อันนี้ก็เวลาไปสระว่ายน้ำสามารถใช้สระเอ่อผ้าเช็ดตัวนี้ได้ safety box มีให้นะคะ แล้วก็ ถุงผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบเปลือยๆอ่ะ แล้วก็ layout เขาก็จะเป็นแบบเหมือน part ของห้องน้ำ part ของห้องนอน แต่ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นโค้งๆอ่ะ จะมีความเหมือนแบบอย่างที่บอกไปเหมือนพวกริยาดที่โมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสีทั้งการออกแบบ มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ อันนี้เผื่อใครเข้าห้องแล้วอยากจะแบบ บันเทิงอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนเอ่อมินิบาร์นะคะ ก็จะเป็นฟรี ฟรีเครื่องดื่มอ่ะฟรีให้ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็น complimentary ให้ใช่ไหมคะอืม นี่ อุ้ยแต่เลิศตรงชากาแฟเนาะกาแฟจากคลองท่อมเหรออุ้ยเป็นกาแฟแบบจากท้องถิ่นเลย มีชามีกาแฟให้เนาะกาต้มน้ำมีให้นะคะ ไม่ต้องเอามา แล้วก็เวลามาถึงปุ๊บ ก็จะมีเป็นแบบเหมือนผลไม้เป็น welcome fruit ให้ ตรงเนี้ยก็สามารถอีกมุมหนึ่งนอกจากมุมนู้นนั่งชิลมุมนี้ก็นั่งชิลได้เช่นกัน แต่ไฮไลท์ก็คือมุมนี้จะสามารถนี่เปิดหน้าต่างอันใหญ่ออก แล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำในห้องเนาะแล้วก็ แช่แล้วเห็นชมวิวภูเขาภูเขาอะไรเงี้ยเลิศอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยคือเลิศเลย อันนี้ชอบมาก room type อื่นไม่รู้เป็นยังไง แต่ฉันว่า room type เนี่ยฉันชอบแหละฉันโอแล้วอันนี้ ห้องน้ำก็จะแบบ space คือกำลังพอดีพอดีเลยอ่ะ นี่แอบดูก่อนเพราะเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันพวกดูก่อนว่า amenity อะไรเขามีอ๋อเขาก็มีครบนะ amenity มีให้ทุกอย่างเลยไดร์เป่าผมมีให้ body lotion ต่างๆนานาโอ้ยครบครันครบครันเดินจากตรงนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมเดินตรงทะลุมาตรงนี้เป็น shower แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ นี่เดี๋ยวเดินขึ้นไปดู เล่นน้ำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดินขึ้นอันนี้แล้วก็ลงเลยอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะชุดนี้ยังไม่ได้ แต่เลิศเนาะก็ถ้าแช่น้ำตรงนี้ก็เห็นวิวภูเขาเลยแต่อย่างที่บอกไปเขามี room type อื่นด้วยเดี๋ยวเราไปดู room type อีก room type หนึ่งเป็น duplex ใช่ป่ะจ๊ะอืมไปเดี๋ยวไปดูกัน มาดูอีกห้องหนึ่งค่ะห้องนี้เป็นห้อง duplex นะก็จะเป็นห้องที่จะมาเป็นครอบครัวก็ได้จะมาเป็นคู่สองคู่ก็ได้ค่ะคู่เพื่อนหรือว่าใดๆคือพ่อแม่ลูกอ่าอย่างสมมติเนี่ยเขาจะมีสองห้องนอนใช่ไหมคะห้องนอนข้างล่างก็จะเป็นพ่อแม่ข้างบนก็จะเป็นลูกเพราะเป็น twin ข้างบน ก็ space ค่อนข้างเยอะค่ะเปิดเข้ามาเนี่ย layout เขาก็คือจะเป็นโซนของห้องนอนเนาะโซนนี้จะเป็นห้องแบบเป็นเหมือน living room หมดเลยแล้วก็นั่งเล่นได้ข้อสำคัญคือ pool access ค่ะเปิดประตูปุ๊บเดินลงน้ำเล่นน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าห้องนี้ก็คือเชื่อมกับสระน้ำที่อยู่ชั้นหนึ่งเลย อันนี้ดีตรงนี้เขาวางอะไรต่างๆมีเครื่องเสียงให้อ่ามี safety box ให้เนาะแล้วก็มุมนี้เป็น พวกชากาแฟค่ะที่เป็น complimentary รวมถึงขนมนี้ด้วยก็จะเป็น complimentary เนาะอ่าต้มน้ำมีให้นะคะอันนี้ แอบดูอันนี้ก่อน อ๋อตู้เย็นตู้เย็น แล้วก็อันนี้ตรงนี้อย่างที่ เราเห็นจากห้องเราแล้วเมื่อกี้ก็จะเป็น bathrobe เนาะสวยเนาะพูดถึงเนาะไอตัว layout ของห้องน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนกันอย่างแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่แบบสี่เหลี่ยมนิดนึงแต่ก็ ก็น่าพักแต่ไอเนี่ยกิมมิคตรงไอบันไดวนเนี่ยดีแล้วว่าบันไดวนนี้ก็คือขึ้นไปชั้นบนซึ่งเป็นชั้นอีกห้องหนึ่งเนาะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงข้างบนก็มีห้องน้ำด้วยนะคะก็คือแยกกันเลย แยกกันสองชั้นเลย ความโรงแรมใหม่ด้วยเนาะโรงแรมเขาเพิ่งเปิดได้ สามสี่ เดือนมั้ง ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจึงแบบ ใหม่ดูน่าพักดูเลี่ยมกริบไปหมดเลย บวกกับคอนเซปต์ที่แข็งแรงด้วยทำให้ที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ที่น่าพักถ้ามาแบบครอบครัวเนี่ยลูกอาจจะชอบนะเพราะเด็กน่าจะชอบลงน้ำเพราะว่าเนี่ยเปิดตรงนี้ปุ๊บไปเราลองไปดูก็ได้อะไป นี่เห็นไหมเปิดประตูนี้ฟืบ ออกมาเขาก็จะเขียนกำกับไว้นะคะว่าสระนี้ประมาณเมตรยี่สิบอะไรอย่างนี้ อืมแต่แบบ duplex ก็ดีนะเพราะว่าไอ้ไอ้หน้าต่างตรงนี้หน้าต่างประตูมันยาวไงมันเหมือนแบบมันโปร่งโปร่งโล่งๆก็เป็นอีก room type หนึ่งค่ะที่น่าพัก ซื้อประกันการเดินทางแล้วไปยื่นวีซ่าเชงเก้นปรากฏว่าวีซ่าไม่ผ่าน ขอคืนเงินได้ไหมคะพี่การตอบตรงนี้เลยค่ะว่าได้แต่ไม่ใช่ทุกบริษัทนะคะที่จะขอคืนเงินได้หนึ่งในบริษัทที่สามารถขอคืนเงินได้คือทิพยประกันภัยค่ะเงื่อนไขมีอยู่ว่าถ้ายังไม่ถึงวันที่คุ้มครองนะคะก็สามารถขอคืนได้เลยแค่มีบัตรประชาชนแล้วก็บุ๊กแบงค์แต่ถ้าถึงวันที่คุ้มครองไปแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเอาเอกสารที่ถูกปฏิเสธจากสถานทูตแนบไปด้วยค่ะเห็นไหมนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อมูลนะที่หลายคนไม่รู้ว่า เรายื่นวีซ่าเราไม่ผ่านอ่ะเราขอคืนเงินได้นะบางคนไม่รู้อ่ะอันนี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะต้องไปซื้อประกันการเดินทางจากทิพยประกันภัยนะคะก็สามารถขอคืนเงินได้ค่ะกรณีที่วีซ่าไม่ผ่านแต่ถ้าใครสนใจจะซื้อประกันการเดินทางนะคะก็ไปที่ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม โดยทิพยประกันภัยค่ะทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline โอ้ยมาที่นี่นอกจากอาหารอร่อยห้องสวยแล้วเรื่องกิจกรรมเขาก็แน่นตึบเหมือนกันแต่ว่าจะมีอะไรนี่เลยเราอยู่กับกล้วยแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีการสวัสดีครับครับผม ก็
วันนี้มีอะไรให้ทำอันนี้ฉันชุดพร้อมมาแล้วแต่ฉันยังไม่รู้ว่ามีอะไรให้ทำมั่ง
เอาพร้อม พี่การจะพร้อมออกกำลังกายเลยนะโอ้
โชว์มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
แน่นอนอยู่แล้ว โอเคอ่าที่โรงแรม Hotel Adam กระบี่ของเรานะครับก็จะมีกิจกรรม
อืม
ที่สำหรับในการออกกำลังกายเยอะแยะเยอะแยะเลยพี่หลักๆของที่นี่นะครับที่ลูกค้าทำเป็นประจำเลยก็คือโยคะพี่อืมืโยคะของเราก็จะเป็นอ่าประเภทสไตล์อ่า
อืม อ ม
meditation นะครับ meditation หรือว่าอาสนะโยคะและก็วิญญาสะโยคะเป็น
อืม อืม
basically ที่ทุกคนทำได้หมดนะครับอ่า
อ่ะ ทำได้หมดแต่มูดมันก็ดีนะพูดถึงอย่างเงี้ยเห็นนะริมน้ำเสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือมวยไทยครับถ้ามวยไทยก็ลูกค้าก็จะมาเจอกับผมเป็นหลักมีปิลาติสอีกตัวหนึ่งปิลาติสนะครับ
นี่ค่ะ อืม อื มอืมโอ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดคนจะเรียนส่วนใหญ่เขาสอนช่วงเช้าหรือช่วงไหน
ช่วงเช้าครับแปดโมงถึงเก้าโมงครับ
อืม แปดโมงถึงเก้าโมงแต่ก็ควรจะจองก่อนเนาะ
จองก่อนล่วงหน้านะครับมันจะมีโปรแกรมออกมาแล้วก็จะเราจะมีแอปในการจองเข้ามาครับพักก็จะมีแอปมีต่างๆเข้าไปดูจะมีอาหารอะไรบ้างมี
อืม อื ม
activity มีห้องอ่ามี
อ่า
type ต่างๆให้เลือกอ่านะครับมีทริปมีแล้วแต่ของลูกค้า
อ่าก็ จองล่วงหน้าก่อน
ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยนะครับ
instructor เขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องรับมือหนักแค่ไหน
อ่า อ่านะครับอ่า
อะไรอย่างนี้ เช้าเช้าแบบนี้นะมากระบี่ต้องเจอติ่มซำจ้า แล้วที่อ่าวนางนะตอนนี้มีร้านติ่มซำน้องใหม่ล่าสุดชื่อร้านซึ้ง ซึ้งซึ้งแบบเนี้ยเนี่ยซึ้งแบบเนี้ยซึ่งเขาเพิ่งเปิดแล้วอยู่ใกล้กับโรงแรม Hotel Adam ด้วยไงแขกที่พักที่ Hotel Adam อ่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะมากินติ่มซำมื้อเช้าใช่ไหมก็สามารถให้รถโรงแรมอ่ะมาส่งได้เขามาบริการส่งฟรีคือประมาณไม่เกินห้านาทีอ่ะก็ถึงละที่ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคือเมนูก็จะอลังการอย่างที่เห็นนี้เลยมีทุกอย่างแล้วแบบของเขาสดมากนะเขาทำใหม่ทุกวันของสดทุกวันฮะเก๋าขนมจีบซาลาเปาไม่ต้องพูดถึงนะมีอยู่แล้วร้านติ่มซำแต่ที่พิเศษคือแบบร้านอื่นอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเป็นกุ้งเห็นไหมกุ้งตัวใหญ่ๆสดๆเลยแล้วก็แบบมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยหรืออย่างอันเนี้ยปลาพันด้วยเห็ดอันเนี้ยก็น่ากินเนี่ยมีปู มีกุ้ง มีไข่กุ้ง ขนมจีบ หมูสับ เออคือเรียกว่าเมนูอ่ะมันจะเป็นเมนูที่เขาอะทำใหม่สดทุกวัน อันนี้คือจุดเด่นของเขา ข้อสำคัญคือมีให้เลือกเยอะมาก เครื่องดื่มก็มีนะ พวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเป็นร้านติ่มซำที่ตอนนี้คนพูดถึงมากทั้งอ่าวนางเลย ใครมาอ่าวนางก็ลองแวะมาชิมดู ฉันพูดเลยนะ คนชอบอาหารใต้ มาโรงแรมนี้ เธอจะต้องเดินไปกราบเท้าเชฟ ฉันก็กำลังจะทำสิ่งนี้อยู่หลังจากฉันชิมมาหลายเมนูแล้ว แต่เขาจะมีเมนูอะไรที่แบบว่ารังสรรค์มาให้พวกเธอชิม เขาอยู่ข้างแล้วจ้ะเราอยู่กับเชฟป๊อปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่การครับ
เอาคอนเซปต์ก่อนอาหารโดยรวมคอนเซปต์ของอาหารที่นี่เป็นยังไง
ครับ คอนเซปต์อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารอาหารใต้ฮะก็คือกินแบบคนกระบี่ทานแบบคนกระบี่แต่จะใช้วัตถุดิบของทางฝั่งภาคใต้มารวบรวมกันแล้วก็
อืม อืม
create กันเป็นเมนูครับ
อืม อืม
อ่าแล้วก็จะทางผู้บริหารของเราก็จะเน้นอ่าใช้วัตถุดิบที่สนับสนุนโอท็อปหรือชาวประมง
อืม
พื้นบ้านหรืออะไรชุมชนถูกต้องครับเพื่อเพื่อความยั่งยืนครับอ่ะ
ชุมชน support ชุมชน อืม อืม อันนี้ดี
อันอันอันนี้ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เข้ามาครับ
sustain sustain คือทั้งหมดเนี้ยเป็นเมนูที่เชฟป๊อปเขาแนะนำเรียกว่าเป็นเมนูที่เชฟแบบว่า recommend นะ แต่พี่อะลองอันอื่นแล้ว
ใช่ครับ
แต่เอาเอาบนโต๊ะนี้ก่อน คนที่มาจะได้รู้ว่า อ๋อ จะได้สั่งตาม
ครับ
เราเริ่มจากอะไรดีอ่ะ
อ่าเราเป็นของทานเล่นก่อนนะฮะตัวนั้นก็คือเป็นเบือทอดนะครับก็คือ
เออ เราเรียกเราเรียกเบือทอด
ใช่ครับก็บางพื้นที่ก็จะใช้ใบเล็บคุดแต่ว่าที่นี่ผมใช้ใบชะพลูนะครับเราจะมีแบบแป้งกับเครื่องแกงหรืออะไรเงี้ยเป็นส่วนผสมมาครับรสชาติจะเผ็ดๆหน่อยๆอ่าตัวนี้แหละครับ
อืม แล้วเรา แล้วเราต้องใส่น้ำจิ้มไหม อ่ะพี่เอาอันนี้ดีกว่า
ไอ้ตรงนี้ก็จะเรียกว่าน้ำช้อ
เลือกเลือกได้
อ่าตัวนี้เป็นน้ำช้อก็คือเป็น
ช้อไม่เคยได้ยินเลย
เป็นชื่อเรียกอ่าซอสของทางฝั่งภูเก็ตนะฮะอ่าจะทำจากน้ำมะขาม
อืม
อืมเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากครับ
อืม โอเคอันนี้อะกุ้งเป็นกุ้งเหมือนกันเนาะอย่างงี้
ครับ
อืมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไม่ได้ชิมจานอื่นอ่ะ
ครับผม ครับ
ต่อ
อ่าทีนี้เรามาเป็นน้ำพริกดีกว่าไหมฮะเออตัวนี้นะครับก็คือ
อืม ข่าว ข่าวว่าตัวนี้เป็นตัวเด็ดเหรอ
ใช่ครับก็เป็นตัวที่เราทางเรา create ขึ้นมาเองก็คือจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของบ้านในไร่ของอำเภอเหนือคลองของจังหวัดกระบี่แล้วก็ไข่เค็มไชยา
มี
แล้วเราก็มาทำเป็นน้ำพริกรวมถึงในจานก็จะเป็นผักตามฤดูกาลอันนี้คือบวบครับเป็นผักตามฤดูกาลแต่ที่
แก้มกระบวบ
จะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นนี้นะครับเป็นปลาก็จะเป็นตัวปลาแดดเดียวของแหลมสักเป็นของโอท็อปของจังหวัดกระบี่ครับ
คือคือเขาก็กินแก้มกับกับปลาอย่างนี้เลยเหรอไหนลอง
อร่อยมาก ใช่ ใช่ครับผม อ่าหรือจะเป็นตัวข้าวตังก็ได้นะฮะ
นี่ใส่หลายอย่างเลย
ก็คือเป็นเป็นเป็นตัวข้าวสังเออ
สังหยด
ใช่ครับ
แต่มาทำเป็นข้าวตัง
ถูกต้องครับ
ขออีกทีได้ไหมเมนูอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อ่ะน้ำพริกเม็ดมะม่วงไข่เค็มครับอืมเป็นตัวที่เรา create ขึ้นมาเอง
อืม
อืมอร่อยไหมฮะ
โอ้ย อะไรเนี่ยอร่อยเมนูนี้
ครับผมเนี่ยก็คือจะแนะนำลูกค้าส่วนใหญ่
มันมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยมีความแบบ มัน
ถูกต้องครับความมันแล้วก็จะมีกลิ่นพิเศษอ่าในตัวของเขาอะครับ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ชนะเลิศอ่ะถูกใจ ถ้าพี่ไม่ถูกใจพี่ก็แต่จริงๆก็ถูกใจหมดแต่ว่า อันนี้เรารู้สึกว่าหืม สุดยอด
ครับผม
อืม
ตัวนี้จะเป็นซุปครับก็คือจะเป็นขาหมูต้มกับถั่วลิสงแต่
อืม อืม
จะไม่ใช่กึ่งเป็นอาหารใต้แต่เป็นวัฒนธรรมของคนจีนในฝั่งภูเก็ตนะฮะเพราะว่าพอดีที่บ้านก็คือเป็นสูตรของอาม่า
อืม อ๋อ
เป็นเมนูประจำครอบครัวรสชาติก็จะสดชื่นแต่ว่าจะเป็นแบบเชงเชงหน่อยนะครับส่วนตัวนี้จะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีอิ๊วพริกครับ
อืม
ก็ ทานคู่กันก็จะอร่อยครับ
อ๋อแล้วมันก็จะเป็นขาหมูอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
ว้าว
แต่เราจะไม่ได้ให้เปื่อยจนแบบเหมือนข้าวขาหมูที่ละลายในปากขนาดนั้นเรายังให้มีให้ได้เคี้ยวอะฮะ
มันจะเป็นเหมือนซุปหรือต้มยำอ่ะชิมเลยดีกว่า
เป็นซุปครับเป็นซุปครับ จะมีกลิ่นขิงตามออกมา
ขิง อืมอืม
อืมแล้วมันจะทำให้รู้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาสักนิดนะฮะ
อืม
อืมแต่ก็คือเราเราทำให้รสชาติมันอ่อนๆเบาๆคือจะทานเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยฮะจะอ่าแก้มเป็นตัวน้ำจิ้มซีอิ๊วพริกตัวต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ
อืม อืม
มาใต้ก็ที่ขาดไม่ได้หมึกผัดดำครับก็คือจะเป็นตัวของถุงดำปลาหมึกนะฮะเรามาผัดแล้วก็ใส่เครื่อง
อืม
herb เครื่องสมุนไพรเพื่อดับกลิ่นคาว
ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่อะไร
ครับอันนี้ก็คือจะโรยด้วยไข่เค็มป่นนะฮะเป็นไข่เค็มไชยาของสุราษฎร์
อันนี้โรยด้วยหัวหอม
หอมหอมเจียวครับ
อืม
หอมเจียว อืม
ใดๆคือปลาหมึกแบบสดน่ะ
ครับ
เพราะสดมันจะนะ
ใช่ก็
เวลาปลาหมึกสดเรา feel ได้อืม
<laughs> ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะฮะปลาทอดเครื่องแกงนะครับ
อ่ะโอเค
อ่าตัวนี้ แล้วแต่ว่าจะเราจะได้ปลาอะไรมาเราจะเน้นเป็นปลาเบ็ดเหมือนชาวประมงออกไปตกปลาเลยครับ
ตกปลาไปหาปลาได้ของมา
ใช่ใช่ ซึ่งจะไม่ไม่ที่นี่จะไม่ฟิกว่าต้องเป็นปลาอะไร
พูดก่อนว่าเผ็ดเปล่า
เผ็ดแบบกระบี่เลยล่ะครับ
เผ็ดแบบกระบี่ สู้
<laughs> ครับ
อื้อหือ
เอา เผ็ดใช่ไหมฮะ
เผ็ดแบบกระบี่แต่ว่า
อืม
อร่อย
ครับ
มาสุดท้ายเมนูที่พี่อยากชิมที่สุด
อ่ะ สุดท้ายนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็น ปลาแช่น้ำปลาซึ่งเราจะใช้วันนี้เราได้เป็นปลากระพงมาแล้วเราจะไปแขวนไดเอทก่อน อ่าเพื่อให้มันเนื้อมันมีความ firm ขึ้นแล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาว
อืม
อ่าเนื้อมันจะรสชาติกลิ่นจะเข้มข้นขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวซ่อสเนี่ย
นี
ได้วัฒนธรรมจากเหมือนชาวประมงที่ไปออกเรือ
อืม อืม
เขาเรียกว่าเหมือนเมนูจะมีเมนูอยู่เมนูนึงชื่อเมนูปลาเงี้ยนนะฮะก็คือเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วก็จะเสิร์ฟกับสาหร่ายพวงองุ่นซึ่งก็เป็นสาหร่ายของจังหวัดกระบี่ที่เราพยายามผลักดันให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจครับ
อืม ถ้าวันนี้ที่เอามาเราเราชอบที่สุดสองอันคืออันนี้ กับอันนี้
อ่าครับผม
อ๋อ อร่อยมากอันนี้อร่อยมากมีความแบบ cashew nut อะไรอย่างเงี้ยแบบอืมพูดเลยใครชอบอาหารใต้ ขอให้มาที่นี่คือถ้ามีโอกาสพักที่ Hotel Adam ด้วยก็จะก็จะสบายในการมามาลองชิมอาหารที่นี่หรือถ้ามาแล้วแบบไม่ได้พักที่ก็ walk in เข้ามา
ใช่ครับ
ได้โอ้
ที่จอดรถก็สะดวกสบายอยากให้มาลองทานกันครับ
ข้อสำคัญนะคะราคาแบบบางคนคิดว่าอยู่ในโรงแรมอะไรเงี้ยเออ
ไม่เลยครับราคาไม่ได้แรงหรืออะไรเลยครับเข้าถึงได้จับต้องได้ครับอยากให้มาลองทานครับเราเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
ใช่ ใช่ อืมใช่ เนี่ยเห็นป่ะ
เออไม่ได้แพงครับ
โอ้
อืมแต่เกินราคาแน่นอนครับ
เกินราคาแน่นอนยืนยันค่ะยืนยันอืม โอเควันนี้แบบว่าโอ้โห happy มากเลยอ่ะคือเรื่องอาหารการกินที่นี่นะยังยังไม่จบง่ายๆนะเพราะว่ามื้อเช้าทำฉันแบบพังมาแล้วอร่อยมากแล้วมื้อเช้าแบบคือครึ่งนึงเป็นบุฟเฟ่ต์ครึ่งหนึ่งเป็น à la carte
ใช่ครับผมก็คือเราก็จะเสิร์ฟแบบ
อืม
à la carte แล้วก็มีให้เลือกมากมายครับ
อืม
อ่าครับ
ตะวันตกก็มี
มีครับผมทั้งตะวันตกทั้งอ่าเอเชียทั้งมีครบหมด
ตะวันตกก็มี อืม มื้อเช้าเปิดถึงกี่โมง
มื้อเช้าก็เริ่มเปิดตั้งแต่หกโมงครับจนถึงสิบเอ็ดโมงแล้วจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารของเราเนี่ยฮะก็คือร้านเคอรี่ก็เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยครับ
อืม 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 อืม
ยาวกันไปเลยทีเดียว
แล้วก็ดินเนอร์ด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะยาวๆกันไปอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากแบบว่า มากระบี่แล้วเจอของอร่อยๆมาที่นี่เลยค่ะ Hotel Adam กระบี่เนาะวันนี้ขอบคุณเชฟป๊อปมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่การครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พูดถึงพักที่ Hotel Adam เนี่ยนะมันไม่ได้ติดทะเลก็จริงแต่จริงๆเรามองจากห้องบางห้องเนี่ยก็เห็นทะเลนะแต่ถ้าเกิดอยากมาอยู่ใกล้ๆทะเลเลยอ่ะเขาจะมี free shuttle มาวันหนึ่งหลายรอบมากเลยจากโรงแรมแล้วก็มาส่งถึงนี่เลยที่นี่คือ Reef ก็จะเป็น beach bar and restaurant เป็นที่แบบมุมที่แบบชิลมากเลยอ่ะเพราะว่าถ้าคนอยากจะมาตั้งแต่มื้อเช้ากลางวันเย็นสามารถมา enjoy ที่นี่ได้หมดเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนก็คือมื้อเช้าจะมาจะมากินอาหารที่แบบมื้อเช้าพิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มีไปจนถึงมื้อค่ำซึ่งเสิร์ฟแบบอาหารไทยอาหารตะวันตกซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยแต่หลักๆคือเครื่องด่งเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเลิศมากเลยอ่ะอย่างเช่นม็อกเทลเมื่อกี้เราสั่งมาแล้วก็แบบโอ้โหสีสวยมากเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมานะคะตรงอ่าวนางแล้วอยากจะแบบหาที่ มุมชิลๆมุมแบบ hang out ก็ลองมาที่ Reef ดู เปิดทุกวันด้วยนะคะ อันนี้เปิดทุกวัน มุมเนี้ยจะเห็น sunset อยู่ตรงนี้เลย ก็จะแบบ สวยๆเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกิจกรรมด้วยเช่น Fire Show มีอะไรอย่างเงี้ยกระบองพงกระบองไฟ แล้วก็สามารถ enjoy กับพวกกิจกรรมทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ลมมันแรงนิดนึงคลื่นแรง ก็เผื่อใครมานะคะ เปิดทุกวันนะคะ มา enjoy ได้ที่นี่ ห่างจาก Hotel Adam มา เพราะเขามี free shuttle ใช่ไหมก็ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงตรงนี้แล้ว แล้วรถมารับส่งตรงนี้ทั้งวันเลย ที่นี่เขามีสปาด้วยนะ แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนี่ เดี๋ยวต้องถามจากคุณปูค่ะ เรานั่งอยู่กับคุณปูแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปูนะคะเป็นตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ
Assistant Spa Manager นะคะตอนนี้คือดูหลักๆก็จะดูแลที่การโรสสปาค่ะแล้วก็
อื ม อ๋อชื่อใช้ชื่อกาโรสเลย
ใช่ค่ะชื่อคือการโรสสปาเป็นชื่อของหุบเขาค่ะของอำเภออ่าวลึก
อืม ก็ที่สถานที่ที่เจอภาพเขียนอะไรนี้แหละ
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็สปาของสปานะคะจะตกแต่งด้วยสีส้มแล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งส้มๆเทาๆดูแล้วให้มีความรู้สึกแบบอบอุ่นรอบๆเราก็จะมีแบบการตกแต่งด้วยตุ๊กตาไม้
อืม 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 อืมอืม
เพื่อจะให้แขกเข้ามาแล้วรู้สึกก็จะเป็นแบบถ้ำนิดนึงที่เข้ามาแล้วแบบเอ๊ะ
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่น
<laughs> แต่เมนูนวดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เมนูนวดของเราที่เป็น signature เลยก็จะเป็น bamboo
อืม
massage ค่ะแล้วก็
อืม
quartz massage นวดด้วยหินร้อนแต่หินร้อนของเรา
อื ม
ลักษณะหินนะคะจะไม่ได้กลมเป็นหินร้อนแต่เป็นเหลี่ยม
อืม อ๋อ เป็นเหลี่ยมๆ
เหลี่ยมเหลี่ยมนิดนึงค่ะ
แล้วก็เอามาวางบนแผ่นหลัง
ว่า ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันที่ใช้นวดของเราจะเอ่อเป็นสี่กลิ่นนะคะเป็นดินน้ำลมไฟ
อืม ตามธาตุ
ใช่ค่ะก็เหมือนกับกลิ่น earth ก็จะเป็นพวก sandalwood จะเป็นพวกสมุนไพร herb herb กลิ่นมันก็จะกลิ่น
อื ม
ได้กลิ่นแล้วมันก็จะเป็นแบบดินดินหน่อย
อ่า
แบบเนี้ยค่ะ
นวดไม้ไผ่ นวดหินร้อน อโรมามีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะอโรมามีอยู่แล้วแล้วก็
อืม
deep tissue
อื
แล้วก็ก็จะมีเกี่ยวกับพวกอายุเวดิก
ม อืมอืม
ค่ะ สำหรับชิโรราล่าก็คือมีการแบบนวด
โอ้
Indian head หยอดน้ำมันตรง third eye
อื ม โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ
สมราคาคำเลื่องลือ คนเขาเลื่องลือกันว่ามากระบี่ตอนนี้ ต้องลองมาพักผ่อนมาเช็คอินที่ Hotel Adam กระบี่ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบคอนเซปต์ตอนนี้คนสนใจกันมาก สมคำล่ำลือจริงๆ พอมาแล้วก็แบบว่า คอนเซปต์แข็งแรงคอนเซปต์ชัดเจนมากเนาะแล้วเดินไปทางไหนเป็นสีส้มหมดเลยอะแล้วถ่ายทอดมาจากความแบบภาพเขียนบนผนังที่เจอที่ถ้ำอะเนาะแล้วเอามาใส่ในปลอกหมอนเอยทุกอย่างเลยอะก็เลยรู้สึกว่า อืม แต่ใดๆคือนอกจากคอนเซปต์ของเขาที่แข็งแรงนะเราว่าที่แข็งแรงกว่าคืออาหารอาหารใต้คือแบบสุดยอดมากๆพูดเลยที่นี่คือแบบโอ้โหอร่อยจริงๆต้องลองมาชมมาชิมฝีมือเชฟป๊อปเนาะต้องลองมากินเองเออฉันบอกไม่ได้มันเยอะมากฉันลองเนี่ยลองมาแบบว่าสิบยี่สิบเมนูแล้วมั้งเออก็รู้สึกว่าชอบ โดยรวมคือชอบแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยอยู่หลายมื้ออยากจะลองแบบไปกินอาหารข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ลองไปที่ติ่มซำที่ซึ้งนะร้านซึ้งก็สามารถไปจากโรงแรมได้นะคือบอกให้โรงแรมเอารถไปส่งได้มันประมาณห้านาทีไม่เกินห้านาทีจากโรงแรมชื่อร้านซึ้งคืออันนี้ก็อลังเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบประมาณแบบอารมณ์ beach club แต่ไม่ถึงกับเป็น beach club เนาะเป็น beach bar and restaurant อะไรอย่างเงี้ยลองไปที่ Reef ดูถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศการกินอาหารที่ Reef ก็อาหารอ่ะพูดเลยนี่ก็สุดยอดเหมือนกันที่ Reef อ่ะเออตอนเย็นๆไปนั่งชิลไปนั่งดื่มอะไรเย็นๆตอนกลางคืนประมาณทุ่มครึ่งก็จะมีโชว์ไฟฉันพูดเลยฉันดูโชว์ไฟมาเยอะเช่นกันเจอโชว์ไฟที่ Reef คือแบบโอ้โห แข็งแรงคือเป็นทีมที่แข็งแรงมากก็ลองดูนะคะอันนี้เป็นคร่าวๆแต่ถ้าใครมาแล้วแบบอยากจะทำกิจกรรมในโรงแรมอะไรเงี้ยสปงสปาเขาก็เลิศอยู่เช่นกันนะมี ดี ไอ วาย ทำพวกลูกโป่งลูกปัดอะไรเงี้ยก็ อันนี้ก็ work เหมือนกันอ่ะก็ลองเลือกดูค่ะว่าจะอะไรยังไงแต่ที่ฉันไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยคืออาหารใต้ของที่นี่นะอย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมบอกแล้วด้วยนะคะว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้นะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ